โอ โอเอโอบ้าหีทำแล้วเสียจนสิ้นดี ยังมีสลิมรักได้ เป็นเจ้าเผด็จการสั่งทหารยึดประเทศไทย ราษฎรเขาออกมาไล่เมื่อไหร่จะตายเสียทีไอโอ โอ โอโอไอโออยู่ไหน มึงเป็นส้นตีนอะไร หายหัวไปไหนไม่โผล่ เมียอะไรเมียน้อยหายหอยไปกว่า3 โล หอยที่เป็นพลเอกพลโทใช้เงินก้อนโตเลี้ยงหีสบาย เห็นแก่ตัวชั่วยันเงาไอ้เจ้าเห็บหมาสลิมจังไรอยู่ในกะลากราบบาทาราชาเฮียควาย เห็นสัตว์นรกเป็นเทวดาได้ไงเจ้าชั่วชาคาสุรชัยหลายศพคนตายในประเทศลาว โอ โอโอไอโอนาฮีให้ตายแล้วกลายเป็นผี ก็ไม่เห็นดีรักเจ้า สลิมตายซะก็จะมีเพียงแค่หนุ่มสาวให้มันจบที่รุ่นเราช่วยกันล้มเจ้าเมายาบ้าอี